เอาพี่น้องครับตอนนี้เรามาหอดทางเขา วัดถ้ำผาแด่นนะครับพี่น้องครับ สิขึ้นพาพี่น้องไปชมข้างบนนะครับว่าถ้ำผาแด่นว่า มันสดสวยงดงามส่ำใด นะครับกับพี่น้องก็คือสิเคยมาอยู่ดอกเนาะก็สิรู้จัก
จอดรถนี่
ฮะ
ที่จอดรถ
อ่า ที่จอดรถเอาบัตรเอายังบ่นี่
ทักแล้วบ่ได้เอาวะ
ฮะ แม่นบ่
อืม
รถก็หลายอยู่ พูดเลย พูดถ้าห้องกันยังไปอาคารหมด
แม่น
ใช่ป่ะ
แล้วแกก็หาห้องจอดรถก่อน
ฮะ ต้นไม้
หาหม้องจอดรถก่อนเด้อ
ต้นอะไรกัน มันนี้มันเป็นเดินเพิ่น เพิ่นยกต้นไม้มาปลูกใหม่ครับมันว่าในนี่ใบนี่
อาคารที่สวยงามมากเลย
ขอที่แรกก็ว่ามันอะไร หลังคาหลังคาเอ็นนี่นะ มันก็
มันต้องเฮ็ดทรงนั้น
เขาขอใช้เขาเขาหนีหรือเขาหัน
แล้วแต่ เขาได้ก็ได้ว่าเราจะมีหม้องจอด
เขาหนีเพียง
หาสถานที่จอดรถก่อนเนาะค่ะเนาะ
เออเราไปเนาะเดี๋ยวจังพาพี่น้องย่างไปไปซื้อบัตรบุญเลย พี่น้องครับมื้อนี้ที่มาชมพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับขึ้นมาทำผาแด่น นะครับว่า ข้างข้างบนเนี่ยว่าต้นไม้ดอกไม้มันสิยังสี ชุ่มชื่นอยู่บ่นะครับต้องพาพี่น้องไปเบิ่งข้างข้างบนกับธรรมชาตินะครับไปนมัสการนะครับผู้ พี่น้องเคยไปเพิ่นก็เคยไป รู้จัก หม่อง กับหม่องไหวนะครับพี่น้องครับไปขอพรได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับอยู่บน ถ้ำผาแด่นว่าสิมีความสวยงามขนาดไหนเด้อพี่น้องเด้อเอาไปพร้อมกันครับ ประชาสัมพันธ์
นี่พี่พี่แต่พี่ค่ารถไปกลับเลย
เอารถไปกลับ เศร้าบาท
ยี่สิบ
อ่าเศร้าก็ยี่สิบก็ซ้ำกันเลยละ
อันดับแรกเขาต้องไปลงทะเบียนก่อนนะคะเนาะนี่เลย
ใช่ละ
ด้านนี้ค่ะเดินเข้ามาเลย
ก่อนเขาสิเฮ็ดอย่างอื่นเขาต้อง
ชื่อก่อนนะคะ คนหนึ่งค่ะ
เขาต้องมาลงทะเบียนก่อนเนาะค่ะเนาะ
ลงทะเบียน
อ่า
สิมานำกัน
แสดงว่าคนขึ้นไปหลายแล้วนี่เนาะ
ลงทะเบียนเสร็จแล้วไปซื้อตั๋วได้พี่ใหญ่
ฮะ
จ้ะลงทะเบียนเสร็จจ่ายค่ารถด้านนู้นจ้ะแล้วก็ไปขึ้นรถ
เชิญครับที่มาใหม่ส่งตัวแทนลงทะเบียนคนเดียวชื่อสกุลเบอร์โทรจังหวัดและกระบอกจำนวนคนแม่นของแท้อยู่บ่เนี่ย
เชิญค่ะด้านนี้ได้
นะ
ของแท้อยู่บ่เนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ของแท้มาเอง
ตอนนี้เฮามา
มาเดี๋ยวจะเต้าง่อยพุ่นละก็เลยว่ามาไกลแล้วโว้ยไป ก็เราว่าเป็นสิ่งที่สวยงามในเปียได้นี่
ไม่เงินพันเรื่องกัน
ต่างท่อน
โอเคทางท่าน
อ่ะ
อ่าพี่ลงครับตอนนี้ ลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวมาซื้อตั๋วแล้วมาเดี๋ยวสิไปขึ้นรถ นะครับไปเบิ่งการ เดินทางนะครับเพราะว่าทำพระแดนในพี่น้องกับผู้ที่ ผู้ที่พวกเคยมาหรือผู้ที่มาแล้วคนอยากเที่ยวมาอีกเพราะว่ามันมันเป็นคล้ายๆแบบ อ่าได้หลายรูปแบบนะครับที่ ไอ้พวกรู้สึกของเขานี่ได้ว่าได้พอหลายสิ่งหลายอย่างนะครับพี่น้องครับไปขี่รถน้ำกันเด้อไปไปพอกันข้างบนครับ พี่น้องครับมันทั้งมาเบิ่งอันผมเห็น เห็นต้นไผ่มันแปลกๆนะครับก็เลยถาม
แต่นักศึกษาช่วยกันได้นะครับส่งตัวแทนลงทะเบียน
อ่าพ่อใหญ่รถอยู่หนาขายตัวว่าอันนี้คือไผ่ดำไผ่ดำอ่าอินโดนีเซียไผ่ดำอย่างเรามีสามสามไผ่
ชื่อสกุลเบอร์โทรจังหวัดสะดวกจำนวน
อ่าผมก็ก็เห็นนี่แหละท่านผู้ชมครับ ไผ่ดำนะ เออก็เป็นสิ่งที่ กระแปลกกระแมนเพราะว่าเขาบ่เคยเห็น อืม เอาพี่น้องครับกับผ้ามาเห็นหลายหลายอันหลายแนว ก่อนจะย่างไปขึ้นรถ มันเป็นลำอ้อยนะครับพี่น้องเบิ่งเด้อ แต่ว่าน้อนี่คือสิกินได้หรือหรือบ่กินได้ผมก็สิอาจสิกินได้ล่ะ หึ
ถามพ่อใหญ่เบิ่งสิได้อธิบาย
นะ
ทำนี่ล่ะ
เอานอมันล่ะ อันนี้พันพันนี่ยังก่อน
ไผ่ดำอินโดนีเซีย
ไผ่ดำอินโดนีเซีย แต่มันมีแต่พัน
ครับ มีอันเดียวนี่แหละแต่ว่ามันมีสามชื่อ
มีอันเดียวอ่ะที
เพราะว่ามันแยกออกจากกันนั่นล่ะชวาชวาติมอร์ก็ออกจากกัน
เออ
โดน
แต่ว่าตีหม้อแยกออกจากอินโด อ่าผมก็เห็นกับสิพี่น้องได้เบิ่งนะผู้บ่เคยเห็นก็ได้เด้อ
นอมันก็กินได้เด้อค่ะเนี่ย
ได้ครับแต่ละลำมันก็อยากบางจักหน่อย
เออ
ยามเราไปเฮ็ดหัวมันบ่ทนปานใด
อืมอืมอืมเอาเอาเอาอันนี้ก็ได้ได้
ปลูกเพื่อความสวยงามเนาะ
ครับ
อ่าก็ได้รู้จักอีกแบบนึงขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเนี่ยขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ครับอ่าพี่น้องครับมาตั้งที่ฝันมา ธรรมชาติ ของถ้ำผาแด่นเฮา นะครับไปถึงมันสิสวยงามเติบอีหลีเด้อท่านผู้ชมครับพี่น้องเช่นกับน้ำกันว่า มันสิคือจังผมบอกบ่ ได้ก็ครับ มามา เอาเด้อพี่น้องแล้วมาขึ้นรถน้ำกันเด้อ
เรื่องโทรศัพท์ผมนี่ เลยใช่อยู่แล้ว
มามามาครับ ครับโชคดีโชคดี
พอดีมาเจอ เอฟ ซี
อ่าเพราะอันโปงเลยตอนนี้ก็ต้องทางมาเป็น เป็นผู้อยากโพสต์สื่อมาได้แต่ว่า ถนนดีอยู่ถนนดีอยู่ ครับวันนี้ช่วงระยะหนาแรงนะพี่น้อง คือเรียนแถวไปไหน
สบายดี
สบายดี
ครับ ไอ้รอบเลย
ไอ้ตอนใหญ่หน้ายาน
ไปเยี่ยม
ได้ป้าขอถ่ายรูป
ไปเยี่ยม
โอ้ครับครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกคนทุกคน
อู้อยู่ดีๆได้ค่ะ ถ่ายรูปน้องๆกัน เอา
ครับอันนี้คนสีลงเมื่อตัวนี้มั้ง แม่นแม่ ว้ายโอ้ยแสดงว่าส้มความงามพอแห้งเลยตัวนี้
ถ่ายรูปแล้วเนี่ย
โอ้ยเห็นไหมเห็นไหม
สวัสดีค่ะ
มามามาสุกคนสุกคนมาแต่ไหนมาแต่ไหนนี่
จากกรุงเทพ
โอ้ยมาแต่ไกลตัวนี้อ๋อนั่งรถมานานเนาะโอ้ย
โดนเติม
ไอ้โว้ไทยน้ำสะเทาะ
สามวันแล้ว
มาสามวันแล้ว อ๋อน้ำเอาเจริญเจริญ
ตั้งใจมาก
ตั้งใจมากอะไรบุญที่ดอง
เดี๋ยว
พ่อใหญ่ตัวจริงยังไงมารอก็รอ
โอ้ยขอบคุณแม่เอ้ยขอบคุณแม่เอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณเลย มาจากบ้านไหนมาจาก
มาจากขอนแก่นค่ะบ้านศิลาค่ะ
มันศิลาคนแก่นบ่ มาจากคน
มากันค่ะ
โอ้ต้มเร็วจริงไหม
ต้มแล้วลงมาเราก็เลยมานั่งหาเพื่อน
โอ้ยสาธุสมพรเถอะ
ยังรอคือเก่า
โอ้ยงามไหมอะไรก็งามยังไง
นี่แหละค่ะเหรียญนี่นะคะที่อยู่ในงาน ที่ไม่ได้
สวนเนี่ยสวนป่าผาแด่น
ไกลก็เรียนลาวมั้ง
แต่มามาจังซี่พี่น้องแล้วเขาเจ้าเขาเจ้ามีน้ำมันสิชุ่มขึ้นตลอดเด้
ที่เราเลยนะคะ
ยุดๆแต่ละหม่องมันสิชุ่มขึ้นตลอดสังเกตดูเด้อท่านผู้ชมเด้อ อ่า สิมีน้ำเลี้ยงตลอดบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเอาน้ำมาจากทางไหนอาจจะเป็นน้ำซับก็ได้ ข้างในพุ่นครับน้ำสิไหลตลอดปีตลอดชาติ
เส้นสีแดงเนาะคุณแม่กลั่นเส้นสีแดงจาก
เบิ่งเบิ่งเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเกล็ดพญานาคกับต้นปุงบ่
แม่น
นั่นดูพี่น้อง ต้นปุงเลย แต่เพิ่นแกะเพิ่นเกล็ดพญานาค ฝีมือครับฝีมือโดย อ่าต้นปงนี่ว่ามันหน่อยๆเป็นร้อยๆปีเป็นพันปีหมดเลย นี่ โคตรเฉลี่ยซ้ำนี่บ้านเฮามันต้นผงนั่นล่ะ ต้นผงคือว่าเพิ่นเป็นภาษาไทยไปเรียกต้นปง นะครับ
อืมหัก
หันมาทั้งปีก่อนพี่น้องครับ โอ้ยสะอ่อน อันนี้ อันนี้รากไม้ต้นไม้ที่แท้จริงแต่ว่าเพิ่นมาพ่นสีเป็นสีทองสีแล้วอันนี้ว่ามันปูนปั้นเลย นี่ ว่ามันปูนปั้นในทางช่วงอันไม้ยี่หลียนดอก แต่เพิ่นมาพูดมาประดับเอาสีทองมามาโอบสิ มื้อนี้ ไม่เบิด
ข้างในหุ่นแห่งงามแจสลักเป็นรูปพระพุทธรูป
เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งไป อ่านมัสการกราบพระวะข้างในเนาะ
เสาแต่ละต้นเนาะ
ในศาลา โรงครัว
หอฉัน
หอฉัน อุดมสมบูรณ์
คุณพ่อก็จากยะลาเนาะ
เข้าไปกราบ
ยะลา
พระข้างในเขาเนาะ เรื่องว่ามันว่ามันปูนเด้ นี่
พระป่าสามัคคีหนึ่งกองนะหนึ่งร้อยบาท
ไม่แท้ๆแต่ว่าคนมาขัดมาเขียนแล้วก็มา พ่นสีซื่อๆพี่น้องครับ
คุณแม่เกียรติของพิเศษจากยะลาเป็นก็สองร้อยยี่สิบบาท
เบิ่งเอาครับ ยังให้ลูกหลานให้เยาวชนเฮา
คุณแม่บุญส่งแก้วนกพร้อมครอบครัวพร้อมคณะ
มาเบิ่ง นะครับอันนี้คือ
จากจังหวัดยะลาอีก
เกิดโดยธรรมชาติที่แท้จริงครับ
หนึ่งร้อยบาทค่ะสาธุค่ะ คุณพ่อสุทินสังเวชจาก
แต่ว่าเพิ่นยกเพิ่นยกมานี้
จังหวัดยะลาพร้อมคณะหนึ่งร้อยบาทหนึ่ง
เพราะว่าคันเอาไว้ป้าซื้อๆมันก็สิถูกไฟฟ้าไฟหยังใหม่นะ
นายกฤษดากังวี่จากจังหวัดตรังค่ะพร้อมครอบครัวอีกหนึ่งกองนะคะ
โอ้ย
ร้อย
นี่ครับ
บาทนะ
เพิ่นแกะสลัก
เบิ่งเพิ่น
แม่ปิ่น
เป็นรูป
แกะสลักครับพี่น้อง
บุตรศรีจากยะลาพร้อมครอบครัวนี่
สมเด็จมหาธีราจารย์เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็หนึ่งกอง
อันนี้เงาไหมเด้อพี่น้องเงาไหมเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ยังเหมือนเลยค่ะ
แล้วยังมีจากจังหวัดสมุทรปราการนะนางสาวอิมณีพื้นชัยภูมิจากจังหวัดสมุทรมาจากจังหวัดยะลามาจากทางสมุทรปราการทางฉะเชิงเทรา
อยู่อ่า วัดผาแต้ม เอาวัดเอาวัดผาแด่น ครับอันนี้อยู่ วัดถ้ำผาแด่นพี่น้อง วัดถ้ำผาแด่นเด้อท่านผู้ชมเด้อพี่น้องมาเบิ่ง
นะคะ หรือว่ามาใกล้ก็ตามที่ว่าเราคงไม่ได้มีโอกาสมาบ่อยแต่ถ้าเราทำเด็กไม่ได้ว่าจะได้มาบ่อยเลยจะต้อง
สิ่งมหัศจรรย์ครับ ถือว่าเป็น มรดกโลกครับแม่น เห็นมาเบิ่งมาเบิ่งสักทีพี่น้องครับ
สามารถเฮ็ดเป็นงาช้างก็ได้เนาะค่ะเนาะ
เที่ยวชม เที่ยวชมขอบคุณ
แม่น
เบิ่งความละเอียดที่เพิ่นแกะสลักเนาะค่ะเนาะเป็นรูปเต่าเป็นรูปปลา
สายบุญนี้จากบึงกาฬเลย สามบาทเลยเนี่ย
เป็นรูปปลาพุ่นข้างหลังมีปลาปลาต่างๆเนาะค่ะเนาะ
นาขาวนี่บึงกาฬ
มาในเบิ่ง
แม่สัญญาสีไพรพร้อมครอบครัวจากบึงกาฬ
เปิดเป็นรูปนก เฮ้ยแกะสลักอย่างสวยงามเลยค่ะเด้อ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ
ข้างบนนี่เป็นรูป
แล้วก็แม่
ว่ามันเพิ่น
พระพุทธเจ้า
แม่อย่างนี้แม่อาหังบอก
หามานี่มัน ยกมา
แม่อาหงนะคะ
บ่เพิ่นใส่เครนยก
โอ้ยดีนะเพิ่นยังอยู่ไกลแม่อาหง
อันนี้เบิ่งจะเบิ่งกุ้มมันนี่นู่น
เดี๋ยวกลางนะ
อาค่อยมีพร้อมครอบครัวจากบึงกาฬ
อ่า
แกะสลักเป็นรูปข้างล่างนี่ก็สิเป็นพญานาคเนาะค่ะเนาะ
ร้อยบาทสาธุสาธุ แล้วก็แม่กลั่น
ค่ะ
สะอ่อนเด้สะอ่อน
เส้นสีแดงจากยะลาพร้อมครอบครัวสอง
ข้างบนนี่สิเป็นรูป
บุญเฮาวาสนาเงาสาธุสาธุสาธุ
ร้อยบาทค่ะ นางสาวธัญพรบัวคำจากชลบุรีร้อยบาทค่ะ
สมเด็จพระมหาธีราจารย์เนาะค่ะเนาะ
อืม
อนุโมทนาเด้อสาธุมาใกล้มาไกล
แล้วที่นี่ตรงตรงรากมันตรงนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นพญานาคเด้อพี่ใหญ่
ได้บุญ
นี่มึงรู้
แม่มณีรักน้อง
ตรงลากนี่สิ
ตรงรากอ่ะเพิ่นเฮ็ดเป็นเกล็ดพญานาคขึ้นไปเลย
คุณรี่เนี่ยก็เก็บร้อยบาทค่ะสาธุสาธุ
อืมเอาทายตัวต่อเบิ่งแต่ละต้นมันสิคำพูดแล้ว
พี่น้องศรัทธาก็เป็นบุญใจได้ถวายปัจจัยสร้างพระประธานนะองค์ใหญ่ๆก็ยิ่งเป็นบุญของเรา
เบิ่ง เบิ่งหูดต้นนี้ก็หูด
ใครยังไม่ได้มีโอกาสมาเป็นเจ้าภาพถวาย หาปัจจัยนะ
เบิ่งหูด หูดต้นไม้เห็นไหมพี่น้อง
มันจะเป็นบุญของเราได้อย่างไร ไม่ได้มีโอกาสได้มาทำบุญ
เขาก็จะเคยเห็นอยู่ต้นจิกต้นห้างต้นแดงต้นอย่างมันเป็นโหดเป็นหยัง
มันก็ไม่ใช่บุญของเราเราก็ต้องได้มีโอกาสทำบุญจะทำบุญจุดไหนก็ได้นะคะ
มันถึงบ่เคยใหญ่ปานนี้ พี่น้องครับเบิ่งเอา
จะทำบุญจุดไหนก็ได้
แล้วก็
นะคะ
มาทั้งพี่พี่น้องครับมาทั้งพี่
จุดละบาทสองบาทจุดละสิบยี่สิบแต่ถ้าเผื่อว่าท่านจะเป็นเจ้าภาพ พระป่าสามัคคีกองเล็กยี่สิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาท
เพิ่นเก็บเก็บมาตู้มาห่มกันไว้เพราะว่าคันถูกแล้วเอามาไว้
จะเริญพรเหรียญรุ่นที่เป็นมงคลที่สุดรุ่นประวัติศาสตร์ของวัดถ้ำผาแด่นรุ่นนี้
ให้เป็นอ่า จังได๋อนุรักษ์สิ่งเก่าๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันด้วยพี่น้องก่อน
รุ่น
อันนี้มันเลย
การฉลองอุโบสถนะสร้างเฉพาะนะคะสร้างเฉพาะ
ต้นไม้คักๆนี่แหละครับ
โอกาสฉลองให้สายบุญได้มาทำบุญในโอกาสทางวัดเอตั้ง องค์ผ้าป่าสามัคคีนะท่านใดมาเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีหนึ่งกองจะได้ทันทีเลยนะเหรียญนะคะเหรียญ ของวัดถ้ำผาแด่นเนาะ เหรียญเจริญพร
เนี่ย
มอบเป็นเนื้อชิ้นหมูนะหรือมอบเป็นเนื้อต่างๆได้หมดหมดแล้วนะคะมอบเป็นเนื้อชิ้นหมูเมื่อวานนี้มอบเป็นเนื้อหมูพอที่คนเลยวันก่อนมอบเป็นเนื้อนะตั้งแต่ที่นะตั้งแต่ที่ซานะที่มา
ไป เมื่อกี้เข้ามาเป็นเฮ็ดท่านเลยแล้ว ศาลาเนี่ยเข้ามาเป็นเฮ็ดท่านเลยแล้ว
ให้ก็ได้ บูชาก็จะมาให้บูชานะคะให้บูชาแต่ก็ไม่ได้ว่าลูกไม่ให้บูชาไม่ว่า มอบให้เลยนะมอบให้มอบให้มาเป็นเจ้าภาพพระป่าสามัคคีนะหรือมอบให้นะคะให้บูชาไม่ใช่ มอบให้ว่าสำหรับให้ ใส่ซองนะคะพระป่านะหรือว่าในชุมชนในหมู่บ้านเขา มาเรียรายนะไม่ได้เรียรายจากชุมชนอื่นนะเรียรายในหมู่บ้านในชุมชนพระป่าขึ้นไปก็ทำบุญไปสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยอย่างนี้นะเราก็ได้ทำบุญนะแต่ว่าถ้าอย่างไม่เรียรายนะเขาจะทำพระป่านะคะมาโลโอกาสโอกาสนะ ไม่ได้ทำบุญก่อนแล้วก็จะมอบเหรียญให้นะคะเหรียญจากแม่ทอดเนื้อเป็นที่หนึ่งเนื้อตอนนี้มอบเนื้อที่หนึ่งนะคะสวยๆเลยค่ะ
เราจะเป็นว่ามันจะเป็นยากที่
ที่ปลุกเสก ปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่นะคะปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่นะจะบอกว่าธรรมดาไม่ได้ต้องยิ่งใหญ่เพราะว่าเกจิอาจารย์เลย ที่ว่าปลุกเสกสี่สิบรูปแล้วพระคุณเจ้าที่อยู่มาเป็นสักขีพยานอยู่ใน มณฑลพิธีคุณค่ารูปแล้วก็ไม่หลงนะไม่หลงหลักอาจารย์ปลุกเสกเหรียญนะมีพิธีพุทธาภิเษกนะวัตถุวัตถุวัตถุเรื่องแปลงร่างในเครื่องมือนะในองค์ที่ศาลา เรื่องนะตอนแรกนะเกจิที่ปลุกเสกเหรียญนะสิทำไมครูสุวัฒน์เป็นว่าทีหลังเกจิหาดูนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราไปเอารายการให้ดูเราก็ได้มาดูเลยเป็นหน้าเลยนะคะเป็นหน้านะคะเป็นหน้ากระดาษ เอ สี่ เอ สี่ ยาวไม่ใช่ เอ สี่ สั้นนะ เอ สี่ ยาวนะเป็น เอ สี่ ที่ยาวที่สั้นนะคะ ตัวอย่างให้สายบุญได้นะคะได้ทราบได้รู้ว่าวัตถุมงคลของวัดถ้ำผาแด่นมีแต่คนอยากได้ มีแต่คนมองหานะไม่อยากได้ธรรมดามองหานะมองหาคือมองหาแล้วก็อยากได้ไปต้อนรับได้นะแต่รู้แต่ว่าท่านใส่เสื้อทีมของการแพทย์ เดินมามองหาเลยยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้ถึงวัดถ้ำผาแด่นแล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวอาจจะทำเป็นที่ของสายบุญก่อนนะคะ ก็คือว่าถ้าหากจะโตอันนี้ ก็คือนายสมชายมุ่งสูงเนินจากนครพนมนะคะท่านท่านตำรวจโทอันนี้คุณนายสมชายมุ่งสูงเนินจากนครพนมหนึ่งร้อยบาทจากคุณแม่มุ่งหวังแซ่นะคะชาวค่ะและสาธุสาธุ เราต้องรับสายบุญนะคะที่ขึ้นมาแล้ววัดถ้ำเจดีย์ที่แต่บุญนะลูกเลยลอยใหญ่ๆเลยนะคะลูกใหญ่ๆก็มากันเยอะเลยนะและไม่ว่า ศาลาเดี๋ยวเราจะเข้ามาเลยนะคะกองใหญ่เลยนะ
นะครับ หลังจากทำบุญแล้วมันก็
หนึ่งกอง ร้อยบาทเด้อสาธุสาธุนะ
ให้สิ่งที่เฮานับถืออย่าลืม นะครับว่าเป็นที่พึ่งทางใจ
ยี่สิบก็ได้
นะครับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมพระธรรมพระสงฆ์นะครับขอบคุณขอบคุณขอนมัสการครับ
สามสิบสี่สิบก็แล้วแต่นะคะ ตาม ศรัทธานะตามศรัทธา เราได้ยินว่าทางวัดประกาศว่า ไม่ได้ ทำบุญนะคะสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะเป็นเจ้าภาพ นะคะช่วยหา ใหญ่หลวงปู่สามร้อยบาทโอ้ดีใจนะเราได้เห็นนะคะ สายบุญที่เป็นดาราตลกนะคะที่มาท่านนะคะสายบุญก็ จับจองตัวถ่ายภาพกับท่านนะ
โอ้ผมได้ฮอดผลฮอดปลายมอก อันนี้เพราะท่านตาย ที่เฮ็ดเป็นเสาอยู่ในศาลาเนี่ยจนมันตายแล้วแต่ว่า หาบ่ยากที่กัน อันนี้ต้นปงครับปง ปงร้อยปีพันปีนะบ้านเฮาเกินต้นปงนี่แหละครับ มันเป็นประดับประดาได้ดีมากเลยครับพี่น้อง นั่นสิ เป็นมะเขือ
น้ำแม่ได้ไปตะวัน
คล้ายๆกับที่เก็บดินเก็บเก็บพญานาคเลยพี่น้องครับ ต้นผงเด้อ ข้างในที่จะเป็น
เจ๊แก้วแม่เลย
เป็นน้ำตก
คุณยาย
พี่น้องได้เห็นทุกซอกทุกมุมเลยครับอู้ไหลมาจากทั้งทั้ง ทั้งคนสูงสุด โอ้พี่น้องเลย คุณหลายตัวผู้ใดจะไม่เห็นก็ได้
วางหัวพูด
เป็นผู้บูรณะรักษาในเทคโนโลยีดี รักษาความสะอาดดี นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวศึกษา นะครับในบรรยากาศที่เราอยากกินกาแฟที่อยู่ที่นี่กาแฟ
แอดมินขอพักก่อน
แอดมินจะมีอะไรหรอวะท่าน ขอพักนะ
แอดมินยัง ขอพักก่อน
อะไรกิน มันต้องต้องได้ดีเลยพี่น้องท่านถึงท่านล่มพี่น้องครับ ต้องขอคางครับพี่น้องครับที่เป็นแค่สิ่งที่ประดับประดา นะครับสิ่งที่พี่น้องหาบางอย่างหาบางต้นผมต้นผงหรือมันธรรมดา ร้อยปีพันปีคุณผู้ชมผู้ชมเด้อนี่ องค์เขาเรียกว่าองค์พันปี รถมารถมารถมา สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับมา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  อ้าวครับผม
สูงโหด เราจะเอากองใหญ่กองเล็กก็ตาม ตามแต่ศรัทธานะคะ ที่สิบหกเรา
มาบัดความสบายแง่ไปครับ แต่ทุกคนผมมาถ่ายรูป หันหน้ามาแกสลัก
คนคะผมยินก่อน สวัสดีครับมาจากบ้านไหนเนาะ โอ้มาจากอุบลไปส่วน
จ้าบัดเพิ่นอยู่ใน ยูทูบ Channel
อ่า โอ้ให้ดีตัวกำลังใจขอบคุณหลายๆนะ
ติดตามตั้งแต่นพดล
เนาะเป็นการไปได้โดนแล้วล่ะการอะไร